จัดขึ้นอย่างสมเกียรติพิธีพระราชทานเพลิงศพอาสาสมัครทหารพรานอดุลรักสวนจิตที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์เปิดโครงการนัดพบตลาดแรงงานเชิงคุณภาพโดยรับสมัครงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนหางาน ผู้การตำรวจบุรีรัมย์สั่งเพิ่มมาตรการคุมเข้มเล่นพนันฟุตบอลยูโรรอบ 8 ทีมสุดท้ายพร้อมขู่เอาผิดหากพบข้าราชการตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ตำรวจทหารสนธิกำลังร่วมกับหลายภาคส่วนบุกตรวจค้นเรือนจำบุรีรัมย์พบโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามเป็นจำนวนมาก พบกับรายละเอียดของข่าวได้กับทีมข่าวบุรีรัมย์ไทม์ออนทีวีทางเคเบิลทีวีบุรีรัมย์ทีวีเน็ตเวิร์กและทาง BF เคเบิลทีวีกับบัญชาสายกลิ่น
เลขสวยรวยมงคล สำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ขอเชิญร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยในวันที่ 14-15 กรกฎาคม 2555 นี้เริ่มเวลา 8 นาฬิกาณโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์โดยเลขทะเบียนที่ประมูลอยู่ในอักษรหมวดกจอันหมายถึงการงานก้าวหน้ากิจการเจริญรุ่งเรืองโดยผู้สนใจเข้าร่วมประมูลสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานขนส่งสาขานางรองสาขาประโคนชัยสาขาพุทธไทยสงฆ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรือลงทะเบียนหน้างานในวันที่ 14-15 กรกฎาคมเอกสารหลักฐานที่ใช้สำเนาบัตรประชาชนหนังสือเดินทางหรือหนังสือรับรองแสดงการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหรือหนังสือมอบอำนาจพลาดไม่ได้กับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยรวยมงคลตลอดไปในวันที่ 14-15 กรกฎาคมนี้ณโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มเวลา 8 นาฬิกาติดต่อสอบถามโทร 044 613 413 090 821 1200 และ 090 821 1213 รายได้ทั้งหมดจากการประมูลนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวลาข่าวท้องถิ่นประจำวันกับทีมข่าวบุรีรัมย์ไทม์ออนทีวีสำหรับวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่การประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพอาสาสมัครทหารพรานอดุลรักสวนจิตนะครับทหารกล้าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งได้จัดขึ้นอย่างสมเกียรติ ที่วัดสามัคคีสัทธาธรรมหมู่ 5 ตำบลทุ่งกระเต็น อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ พลตรีวุฒิแสงจักรผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ ได้เป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพอาสาสมัครทหารพรานอดุลรัตน์สวนจิต อายุ 38 ปี ตำแหน่งพลปืนเล็กร้อยทหารพราน 4605 กรมทหารพรานที่ 46 ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตลาดดูทรงยอ อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยได้มีการจัดประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพอาสาสมัครทหารพรานอดุลในครั้งนี้ ได้มีการจัดขึ้นอย่างสมเกียรติท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนทหารข้าราชการและประชาชนที่มาร่วมงาน ซึ่งในการนี้พลตรีวุฒิแสงจักรผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ยังได้เป็นผู้แทนของกองทัพบกในการมอบเหรียญบางระจันพร้อมธงชาติไทย ที่แสดงออกถึงความเสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องประเทศชาติให้แก่นางศูนย์รัฐสวนจิต มารดาของอาสาสมัครทหารพรานอดุลเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานอดุลรัฐสวนจิตอีกด้วย มาต่อกันที่จัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ได้จัดโครงการนัดพบแรงงานเชิงคุณภาพโดยการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการรับสมัครงาน ทีนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและประหยัดเวลารวมถึงค่าใช้จ่ายของผู้ที่สนใจจะสมัครหรือจะหางานทำนายไพศาลสำราญทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เป็นประธานเปิดการจัดโครงการนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพนัดพบไอทีเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในวัยแรงงานมีโอกาสมีงานทำ โดยการจัดให้นายจ้างสถานประกอบการมาพบกับผู้ต้องการหางานทำโดยคนหางานไม่ต้องหาแหล่งจ้างงานหรือเดินทางไปสมัครงานยังสถานประกอบการ ด้วยการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาให้บริการสมัครงานซึ่งผู้สมัครงานสามารถลงทะเบียนสมัครงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อลงทะเบียนสมัครงานได้ล่วงหน้าก่อนวันงานส่วนนายจ้างที่เข้าร่วมงานก็สามารถประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างที่ต้องการรับสมัครผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยมีคนหางานผู้ว่างงานผู้ถูกเลิกจ้างผู้ต้องการเปลี่ยนสายงาน และผู้ที่สำเร็จการศึกษารวมถึงนักศึกษาสนใจเดินทางมาลงทะเบียนสมัครงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตกันเป็นจำนวนมากที่หอประชุมวิชาอัตศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งภายในงานก็ยังได้มีนายจ้างสถานประกอบการทั้งในและต่างจังหวัดจำนวน 50 แห่ง มาประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างด้วยการสาธิตการประกอบอาชีพอิสระและฝึกปฏิบัติจริง การทดสอบความพร้อมทางอาชีพการทดสอบภาษาอังกฤษเพื่อการสมัครงานและการจัดคลินิกแรงงานให้คำปรึกษาด้านแรงงานและการหางานทำทางด้านนางณัฐยาอนุดิษฐ์ผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานกล่าวว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับแรงงานซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนสมัครงานของผู้สมัครงาน โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งนอกจากเป็นการประหยัดเวลาแล้วยังประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายอีกด้วย ครับช่วงนี้การแข่งขันฟุตบอลยูโร 2012 นะครับก็กำลังเป็นไปอย่างสนุก ซึ่งเพื่อเป็นการป้องกันการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลยูโรทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้สั่งให้ตำรวจในสังกัดนะครับเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจจับการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลยูโรในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพร้อมคาดโทษเตรียมเอาผิดกับข้าราชการตำรวจนะครับหากพบว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นพนันฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามโดยจะถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและทางอาญา พลตำรวจตรีรัตพงษ์ยิ้มใหญ่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวถึงมาตรการป้องกันและการปราบปรามการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปหรือฟุตบอลยูโร 2012 ว่าในขณะนี้การแข่งขันดังกล่าวกำลังเข้มข้นเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว ซึ่งคาดว่าจะมีการลักลอบเล่นการพนันสูงจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดทั้ง 34 สถานีตำรวจภูธร เร่งลงพื้นที่ตรวจสอบและสืบสวนหาข่าวในพื้นที่รับผิดชอบโดยการจัดกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบลงพื้นที่ตามสถานบริการ ที่เปิดให้มีการชมถ่ายทอดสดการแข่งขันและจุดที่คาดว่าจะมีการลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอล ตอนนี้เพื่อเป็นการป้องปรามกลุ่มเยาวชนและนักเรียนนักศึกษาไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเครือข่ายโต๊ะพนันบอล รวมถึงติดตามสืบสวนหาข่าวการเล่นพนันออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตพร้อมทั้งให้มีการรวบรวมรายชื่อของกลุ่มบุคคลเป้าหมายที่มีพฤติการเป็นเจ้ามือรับแทงพนันฟุตบอลเพื่อที่จะได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์อย่างเข้มงวดรวมทั้งเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองบุรีรัมย์ ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ยังได้กล่าวกำชับด้วยว่าห้ามไม่ให้มีข้าราชการตำรวจนายใด เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นพนันฟุตบอลในทุกรูปแบบทั้งการตั้งโต๊ะรับแทงพนันฟุตบอล หรือเล่นการพนันทั้งนี้หากพบว่ามีข้าราชการตำรวจนายใดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องดังกล่าวก็จะถูกลงโทษสถานหนัก ทั้งทางวินัยและทางอาญาหรือถึงขั้นให้ออกจากราชการทั้งนี้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน
การพนันฟุตบอลนะครับ เราก็เข้มงวดกวดขันตลอดนะ ในบุรีรัมย์ก็คุมเข้มในเรื่อง การ ตั้งโต๊ะบอลรับแทงอะไรต่างๆนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีน้อยมากนะฮะอาจจะมีลักลอบเล่นกันบ้างในกลุ่มเพื่อนฝูงกันเองนะซึ่งก็ พยายามเข้มงวดกวดขันในส่วนที่จะไปตั้งโต๊ะรับแทงเป็น รายใหญ่นี่ไม่มีฮะเรา เข้มงวดกวดขันให้จับกุมตลอด
โดยเฉพาะข้าราชการตำรวจที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวพัน
อ๋อครับอันนี้เราก็ประชุมกำชับตลอดเวลานะฮะเพราะว่าข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติตนที่ดีก่อนนะครับในการที่เราเป็นเจ้าพนักงานผู้ พิทักษ์สันติราษฎร์เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ไปกระทำผิดเสียเองในเรื่องต่างๆนะครับ
ว่ามีนายใดฝ่า
ก็ คือในคนหมู่มากถ้ามีแหลมมาเราก็ต้องดำเนินการตามวินัยนะครับ ก็ มีกฎมีระเบียบมี วินัยคอยบังคับควบคุมอยู่แล้วนะครับถ้ามีใครกระทำผิดก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับอันนี้ก็เป็นปกติประจำอยู่แล้วครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ได้สนธิกำลังร่วมกับทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และสาธารณสุขนะครับบุกเข้าตรวจค้นเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อสุ่มตรวจปัสสาวะผู้ต้องขังและเพื่อเป็นการเฝ้าระวังสิ่งผิดกฎหมายโดยการตรวจในครั้งนี้นะครับพบสิ่งต้องห้ามซุกซ่อนอยู่ภายในเรือนจำจำนวนมากโดยในจำนวนนี้พบโทรศัพท์มือถือถึง 12 เครื่องด้วยกัน พลตำรวจตรีณัฐพงษ์ยิ้มใหญ่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ส่วนที่กำลังร่วมกับทหารจากจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รวมกว่า100 นายบุกเข้าตรวจค้นเรือนนอนและที่เก็บสัมภาระ รวมทั้งพื้นที่โดยรอบของเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันเหตุความไม่สงบในเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ซึ่งผลจากการตรวจค้นสามารถตรวจยึดโทรศัพท์มือถือเงินสดอาวุธมีดที่ดัดแปลงจากของใช้ประเภทช้อนฝากระป๋องเศษเหล็กอุปกรณ์สูบยาเส้นและหนังสือลามกอนาจารซุกซ่อนอยู่กันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะของผู้ต้องขังเกี่ยวกับคดียาเสพติดพบผู้ต้องขังชายที่มีปัสสาวะเป็นสีม่วงจำนวน 18 รายก่อนจะนำปัสสาวะส่งตรวจสอบอีกครั้ง ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าที่ผ่านมาได้มีการตรวจค้นอย่างต่อเนื่องซึ่งส่วนใหญ่จะพบเพียงอาวุธมีดของมีคมบุหรี่และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพยาเสพติดรวมถึงผู้ต้องขังที่มีปัสสาวะเป็นสีม่วงเท่านั้นส่วนในครั้งนี้ก็ได้มีการตรวจพบโทรศัพท์มือถือถึง 12 เครื่องด้วยกันซุกซ่อนอยู่ในเรือนนอนและซุกซ่อนอยู่ในเก้าอี้ม้านั่งซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้ทำการสืบสวนขยายผลต่อว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับกระบวนการค้ายาเสพติดจากภายนอกเรือนจำหรือไม่ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนองนโยบายในการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องเอารถไป โทรศัพท์มันเครื่องเล็กใส่พอดีทุกเครื่องของเธอ
แต่กินเนี่ยอันตรายต้องหาช่องที่มันตก
รูปแบบต่าง
มันตกมันอยู่ในห้อง แล้ว อาจารย์ก็ไปบอกเลย แล้วมันจะเป็นนิ่วแล้วเดี๋ยวมันจะไปบาดท่อปัสสาวะ โทรศัพท์แบตหมดอีก มันบอกมา
ครับเช่นเคยครับปิดท้ายภาพข่าววันนี้เราลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของโครงการนัดพบตลาดแรงงานเชิงคุณภาพซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์จัดขึ้น ที่หอประชุมวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ครับหมดเวลาของข่าวและต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันกับทีมข่าวบุรีรัมย์ไทม์ออนทีวี ทางเคเบิลทีวีบุรีรัมย์ทีวีเน็ตเวิร์กและทาง BF เคเบิลทีวี สำหรับวันนี้กับผมพร้อมทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เปิดทีวีก็มีแต่ข่าวปลุกม็อบ ที่ยังไม่มีคำตอบให้กับสังคม ชีวิตลูกจ้างอย่างเฮาก็เลยปลิวตามลม พายุเศรษฐกิจพัดจนตกไกล ค่าน้ำมันค่าแก๊สขึ้นไม่ยอมลง นายจ้างก็คอยแต่โกงค่าแรงรำไป ลาบก้อยส้มตำก๋วยเตี๋ยวขึ้นราคาใจหาย ก็ช่วยกันไปเด้อพี่น้องบ้านเฮา สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อ สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อพี่น้อง เฮาเป็นคนบ้านนอกแม่นบ่ ทุกข์ยากมานำกันแม่นบ่ เป็นแห่งใจให้กันได้บ่ มีแต่พวกเขาที่จะดูแลกัน เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดไรเฮ็ดนา ยามข้าวขึ้นราคาให้ได้เงินหลายหลาย พี่น้องชาวโรงงานก็ให้ในทุนเห็นใจ อย่ากดขี่กันหลายเฮาคนไทยเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานเหนือใต้อีสานว่าสู้เด้อสู้เด้อ สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อ สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อพี่น้อง เฮาเป็นคนบ้านนอกแม่นบ่ ทุกข์ยากมานำกันแม่นบ่ เป็นแห่งใจให้กันได้บ่ มีแต่พวกเขา ที่จะดูแลกัน
ว่าจะไหนเนาะไอ้ได้ข่าวว่าปีหน้าคนสิตกงานเป็นล้านคนพุ่นเด้ เพราะว่าเศรษฐกิจสิตกหนักเลย ไปจะมีอยู่ไสล่ะบัด ขับแท็กซี่ก็บ่พอกินเด้อเดี๋ยวนี้เมื่อเฮ็ดหน้าหน้าก็บ่ยั่งแล้ว บ่เด้อพอดอกควายสู่กันเด้อ ทำเนียบก็บ่แม่นทำเนียบคือกันนี่ก็ได้ เบิ่งในเด้อเบิ่งกันในเด้อพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดไรเฮ็ดนา ยามเขาขึ้นราคาให้ได้เงินหลายหลาย พี่น้องชาวโรงงานก็ให้ในทุนเห็นใจ อย่ากดขี่กันหลายเฮาคนไทยเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานเหนือใต้อีสานว่าสู้เด้อสู้เด้อ สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อ สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อพี่น้อง สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อ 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 สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อพี่น้อง
กำลังใจให้กัน
สู้เด้อ
ไทยคือกัน
บ่ไหวเลยไอ้เนี่ยเมื่อบ้านเนี่ยบ่
ลูกพี่จักเศร้าเนี่ย